สวัสดีครับดรแทรอนะครับช่วงบรรยายพรบตำรวจเรียงมาตรา ครับวันนี้เป็นมาตรา สิบเอ็ด นะ เป็นเรื่องของการแบ่งส่วนราชการในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ประกอบไปด้วยสองอย่างคือนะครับสำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ สองกองบัญชาการหรือส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่นที่มีฐานะเทียบเท่ากองบัญชาการ นะแบ่งเป็นสองอย่างนะฮะ ส่วนหน่วยงาน นะครับที่ขึ้นตรง ต่อ สำนักงานผบ.หรือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสอง กองบังคับการ นะครับ กองบัญชาการนะครับที่ อยู่ นะตั้งแต่หนึ่ง หนึ่งถึงเก้า นครบาล หรือบชกบชส โรงพยาบาลตำรวจพวกนี้ ก็จะมีชื่อเรียก อย่างอื่นที่มีสถานะเทียบเท่ากับกองบัญชาการ นะโรงพยาบาลตำรวจนะ สำนักพิสูจน์หลักฐาน นะครับสันติบาลกองบัญชาการศึกษา นะ แล้วก็ อะไร นะสทศปสพวกนี้จะเป็นชื่อที่ นะเอ่อเป็นชื่ออื่นที่เรียกและมี สถานะ เทียบเท่ากองบัญชาการ วรรคสองกำหนดว่า ภายใต้วรรคสามและมาตราสิบสองการแบ่งส่วนราชการตาม สำนักงานผบ.และ กองบัญชาการ ให้ตราเป็นพระราชกฤษฎีกา และการแบ่งส่วนราชการเป็นกองบังคับการหรือส่วนราชการหรือหน่วยงาน อย่างอื่นในระดับต่ำลงไปให้ออกเป็นกฎกระทรวง เห็นไหมถ้าเป็นกันตรา จะตั้งเรื่องของกองบัญชาการ หรือ หน่วยงานอื่น ที่มีชื่อเรียกอย่างอื่นแต่มีสถานะเทียบเท่า กองบัญชาการนั้น จะต้องมีการตราเป็นพระราชกฤษฎีกา ส่วนการแบ่งส่วน ต่ำลงมาก็คือกองบังคับการนั้นให้ ออกเป็นกฎกระทรวง และกำหนดให้ กำหนดหน้าที่และอำนาจไว้ชัดเจนไว้ในพระราชกฤษฎีกาหรือกฎกระทรวงนั้นแล้วแต่กรณี คือแต่งตั้ง ก็ต้องมอบหมายอำนาจหน้าที่ด้วยกำลังพลมีเท่าไหร่ นะ นะหน้าที่อะไรเพื่อจะไม่ให้เกิดความซ้ำซ้อน ในการที่จะ ไปบังคับใช้หรือปฏิบัติหน้าที่ ส่วนวรรคท้ายกำหนดว่า ในกรณีที่มีการแบ่งส่วนราชการระดับกองบัญชาการเป็นกองบังคับการ นะ หรือส่วนราชการหรือหน่วยงานอื่นตามวรรคสอง การ กำหนดอัตรากำลังของส่วนราชการที่ทำหน้าที่ฝ่ายอำนวยการในกองบัญชาการนั้นให้กระทำเพียงเท่าที่ตำแหน่ง เป็นไปเพื่อความอำนวยอำนวยความสะดวก สนับสนุนและช่วยเหลือการปฏิบัติงานของส่วนราชการและข้าราชการ ที่ทำหน้าที่เป็นหน่วยปฏิบัติ ก็คือว่า ในกองบัญชาการเนี่ยถ้าจะกำหนด นะส่วนที่มีกองบังคับการฝอนะฮะ ก็ ทำไปเพื่อสนับสนุนการทำงานของฝ่ายปฏิบัติเนี่ย จะต้องมีคือห้ามห้ามใหญ่ห้ามเทอะทะคือ ต้องกำหนด นะอัตรากำลัง สัดส่วนหน้าที่ นะครับฝ่ายอำนวยการในกองบัญชาการนั้น สามารถมีได้ไม่ห้ามนะอย่างเช่น สำนักงานกฎหมายและคดีก็จะมี ภาคที่ภาค กองบัญชาการภาคมันก็จะมีกองบังคับการ อำนวยการ ตรงนี้สามารถทำได้แต่ว่าหลักเกณฑ์การกำหนดอัตรากำลัง นะครับต้อง พิจารณาให้เหมาะสมและที่สำคัญนะครับ เพื่อความสะดวกสนับสนุนและช่วยเหลือการปฏิบัติงานของส่วนราชการและข้าราชการตำรวจที่เป็นหน่วยปฏิบัติ กองบัญชาการหนึ่งถึงเก้าและนครบาล จะตั้งเป็นกองบังคับการก็ได้ กองบังคับการอำนวยการ แต่ลักษณะของการ จัดตั้งขึ้นนะฮะจะต้องชัดเจน กรอบอัตรากำลัง และทำไปเพื่อสนับสนุนและช่วยเหลือการปฏิบัติหน้าที่ ส่วนราชการใน และข้าราชการใน หน่วยงานนั้น โอเคนะ นี่คือมาตรา สิบเอ็ด นะครับ